สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับใหม่อีกแล้วนะคะ ใหม่คนเดิมเพิ่มเติมก็คือเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้มาชิลมา ดื่มกาแฟค่ะ ที่ใน เมืองเก่าภูเก็ต ร้านนี้นะคะ ชื่อว่า The Neighbors Hostel Phuket เป็นโฮสเทลด้วย เป็นร้านอาหารด้วยนะคะ เคยมาแล้วค่ะ นานมากแล้วก็บรรยากาศดีค่ะ อยากถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดู ใหม่ชอบความชิลของภูเก็ตนะ อยากไปไหนอยากทำอะไรคือ ร้านร้านค้าเยอะ ร้านดีๆ คาเฟ่เก๋ๆเยอะมากค่ะ นี่ คาปูชิโน่ cinnamon ชื่อว่าอะไรสักอย่างเป็น signature ของร้านนี้ค่ะ เที่ยวกันอยู่ที่ไหนคะหยุดยาวนี้ ดูวิดีโอจากจังหวัดไหนช่วยคอมเมนต์บอกใหม่ด้วยได้ไหมคะ เดี๋ยวใหม่จะทำวิดีโอร้าน คาเฟ่น่ารักน่ารักนี้ให้เพื่อนๆดูกันเดี๋ยวดูบรรยากาศของภูเก็ตเช้านี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ The Neighbors Hostel Phuket ตอนนี้โฮสเทลเขายังไม่เปิดนะคะ ใครที่อยากมา ตอนนี้เขา เปิดให้บริการตรงที่เป็นร้านอาหารนี่ค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะคะ เผื่อใครตามใหม่มาเนาะ นี่แสงข้างในร้านเขาสวยมากได้บรรยากาศภูเก็ตมากๆเลยค่ะ มี รูปวาดบนผนังด้วยค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงถนนพังงานะคะ ใกล้ๆกับเมืองเก่านี่นะคะ หาไม่ยากเนาะ ชิลมากเลย
เซมอคอฟฟี่คาปูชิโน่เย็นค่ะ
ขอบคุณค่ะ อืม อืม นี้ เป็นเบโก้นะคะ หมายสั่งเบโก้กับ แยมกับครีมชีสมาค่ะ ดีใจอยากกินนะ เดี๋ยวสายๆใหม่จะพาไปเที่ยวทะเลนะคะวันนี้อากาศดีมาก อากาศดีของใหม่บางคนอาจจะบอกว่าร้อนนะ อืม หยุดยาวนี่น่าจะมีคนมาเที่ยวภูเก็ตเยอะอยู่นะ อืม เดี๋ยวถ่าย บรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องของใหม่นะคะ ช่องของใหม่ได้โตไวๆค่ะ มาถ่ายที่เที่ยวสวยๆในภูเก็ตมาฝากเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศภูเก็ตตอนเช้าๆมันก็ไม่เช้ามากค่ะมันสายแล้ว เดี๋ยวใหม่จะกลับบ้านนะคะ ไปแพ็คกระเป๋าแล้วก็ไปเที่ยวทะเลต่อฝาก ติดตามคลิปของใหม่ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย